เมื่อน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะ ร่วมงานกับพี่อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงพี่น้อง อีหยังเกิดขึ้นคะพี่น้องคะ หลังจากที่ทางด้านนะคะ บอสโจยมนินทร์นะคะ ให้โอกาสน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ ขึ้นเยือนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกรอบหนึ่งพี่น้องคะ ล่าสุดค่ะ ทางด้านน้องฮักแพงนะคะ ได้ออกมาขอบคุณไปยังพ่อโจนะคะ ขอบคุณพ่อโจนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้กลับมาเยือนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อบอุ่นทุกครั้งที่กลับมาค่ะ ขอบคุณมาลัยจากแม่ๆ นะคะ ที่ฮักนะคะ บ้านฮักนะคะ ขอบคุณหม่ามี้เอมมี่นะคะ ที่สนับสนุนค่าดูแลค่าแต่งหน้าทำผมให้หนูทั้งสองคืนเลย ขอบคุณที่เอ็นดู พี่ๆ ได้รับความไว้วางใจ ให้มาดูแลหนู ขอให้มีแต่คนรวยๆ ปังๆ นะคะ ขอบคุณพี่นุกเกอร์และพี่เก่งนะคะ ที่มาดูแลน้องทั้ง 2 วัน และอีกหลายๆ วันที่น้องเดือดร้อน พี่ๆ ก็หยิบยื่นช่วยเหลือ ขอบคุณพี่นุกเกอร์นะคะ ทางด้านน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ เพิ่นได้ออกมาขอบคุณไปทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะ ที่ได้ให้อีหล่าเขามาได้ร่วมงานนะคะ ในค่ำคืนสองคืนที่ผ่าน การมาเยือนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงของน้องฮักแพงวรัญญาพร น้องบ่ได้มาเปล่าพี่น้องค่ะ ได้มีของติดไม้ติดมือเล็กๆ น้อยๆ มาฝากพี่สาวที่น่ารักของน้องด้วยนะคะ น้องฮักแพงได้ซื้อของฝากนั่นแหละพี่น้อง ของฝากเป็นตุ๊กตานะคะ มาฝากเอื้อยเพิ่นค่ะ นั่นก็คือพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ จากน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ แฟนคลับ FC เห็นแล้วต่างก็บอก โอ้โห ดีใจพี่น้องค่ะ ที่เด็กน้อยทั้งสองคนน่าเอ็นดูมากค่ะ น่ารักมากๆ สำหรับพี่น้องคู่นี้นะคะ ลูกสาวของบอสโจยมนินทร์ทั้งสองคนค่ะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ นะคะ และเป็นอีหยังที่มีแฟนคลับ FC มากเหลือเกินสำหรับศิลปินทั้งสองคนนี้นะคะ น้องฮักแพงเองนะคะ ก็เป็นคนที่น่ารักมากๆ ทางด้านบอสโจเองนะคะ เพิ่นเห็นน้องฮักแพง เพิ่นมีของขวัญติดไม้ติดมือมาให้ทางด้านเอื้อยนะคะ เพิ่นนะคะ เพิ่นก็เข้ามานะคะ เป็นตาฮักเพิ่นว่า เข้ามาคอมเมนต์ลูกสาวนะคะ ทางด้านพี่อ๋อมแอมก็บอกว่าน่ารัก ลูกๆ น่ารัก ว่าซั่นพี่น้องคะ น้ำตาสิไหลค่ะพี่น้อง ความฮักความเอ็นดูของสองพี่น้อง ความบริสุทธิ์ ความใจจริงใจต่อกัน ความสุขก็เกิดขึ้นกับ FC ต่างคนต่างทำหน้าที่ที่พ่อแบ่งให้ พากันเฮ็ดเอา พากันสร้างชื่อเสียงให้กับวงเด้อลูก น้องกับเอื้อย เป็นตัวอย่าง เฮงๆ ปังๆ นำกัน ว่าซั่นพี่น้อง ค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมาก เป็นเด็กดีอ่อนน้อมถ่อมตน ไปลามาไหว้ ไปไหนใครก็รักนะลูก ฮักแพง เก่งๆ ขยันทำงาน คิดดีทำดี หนูจะได้เจริญก้าวหน้านะลูกนะคะ นี่คือพลังรักจากแฟนคลับ FC นี่แหละพี่น้อง สิ่งสำคัญของศิลปินก็คือกำลังแรงใจนี่แหละพี่น้อง ถ้าเห็นคอมเมนต์แบบนี้น่ะ ถ้าเพิ่นเข้ามาเห็น ต่างคนต่างก็มีความสุขพี่น้อง เป็นความฮัก เป็นความใสซื่อของเด็กน้อยสองคนอยู่แล้วนะคะ แล้วสิ่งที่เฮาเป็นแฟนคลับ การที่สนับสนุนหรือว่าเข้าไปให้กำลังแรงใจจากแฟนคลับ FC เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ เป็นอะไรที่ใครเห็นใครก็เชิดชูนะพี่น้อง เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ นะคะ แล้วแฟนคลับ FC อีกมากมายพี่น้องคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ถือว่าเป็นกำลังพลังบวกมากๆ สำหรับเมื่อเห็นสองอ้ายน้องเพิ่นอยู่นำกัน ความสุขก็เกิดขึ้นกับ FC นั่นแหละพี่น้องคะ นี่แหละคือความสุขของ FC อีหล่าทั้งสองคน ตาฮักหลายจ้า ว่าซั่นพี่น้อง ยายสิทธิ์อ่านแล้วก็แบบมีความสุขคือกันพี่น้องค่ะ น่ารักแพ็คคู่เลย กำลังใจของคนทำงาน สู้ๆ นะคนเก่ง น่ารักจัง ฮักกันแพงกันเด้ออีหล่าน้อย ว่าซั่นพี่น้อง นี่แหละความสุข สุขบริสุทธิ์ของทั้งสองคน น่ารักดังๆ ปังๆ รวยๆ ด้วยจ้า สร้างสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้องม่วนอย่างเดียว สู้ๆ เป็นกำลังใจเด้อนะคะ มากมายพี่น้องคะ คอมเมนต์กว่า 400-500 คอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น แต่ก็หยิบยกมาเป็นบางคอมเมนต์นะคะ ซึ่งเป็นพลังบวกของศิลปินนะคะ พูดถึงน้องฮักแพงจักหน่อยพี่น้อง ฮักแพงวรัญญาภรณ์ถือว่าเป็นอะไรที่เดิน เป็นเด็กน้อยที่สู้มาด้วยความอดทน ความมุมานะอีหลีพี่น้อง เพราะว่าน้องเป็นคนที่โดนกระแสมากๆ สำหรับน้องฮักแพง ก้าวแรกที่เดินขึ้นมาบน ก้าวแรกที่น้องเดินเข้ามาบนเส้นทางนี้น่ะ ก็เดินโดนกระแสแล้วพี่น้อง โดนกระแสต่างๆ นานาจาก FC ที่บ่หวังดี กระแสเปรียบเทียบ กระแสดราม่าต่างๆ นานา แต่น้องก็สู้พี่น้อง สู้มาจนทุกวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับน้องฮักแพง ถือว่ากระแสดราม่านี่แหละทำให้น้องเข้มแข็ง กระแสดราม่านี่แหละทำให้อีหล่าสู้ กระแสดราม่านี่แหละทำให้เจ้าของโตวันโตคืน เป็นอีหยังที่สามารถแยกแยะออกได้แล้วนะคะ ใหม่ๆ น้องก็แบบ น่าสงสารนะพี่น้อง ถ้าใครเข้าไปเห็นได้เข้าไปอ่านได้เข้าไปสัมผัสกับตรงนั้นจะรู้สึกสงสารเด็กคนนี้มาก ที่สู้จริงๆ แล้วทุกมื้อนี้นะคะ การที่ความแข็งแกร่งความสู้ของน้องฮักแพงนะคะ การเดินตามศิลปินหลายๆ ท่านที่ต้องเดินอยู่บนเส้นทางนี้ต้องเจอกับอะไรมั่งนะคะน้องก็รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละพี่น้องเข้มแข็งขึ้นสำหรับน้องฮักแพงนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงและพี่อุ๋งอิ๋งนะคะฮักกันแพงกันเดินตามทางที่พ่อโจเพิ่นได้วางหมากไว้แล้วนะ ทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองวงเนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นอะไรที่มาแรงเป็นอะไรที่ติดกระแส เป็นอะไรที่มีแฟนคลับ FC ฮักหลายพี่น้อง ถือว่าเป็นหมอลำที่มีคนฮักคนแพงหลายสำหรับสองวงนี้นะคะ พี่น้องคะนี่แหละค่ะสำหรับเรื่องราวที่ยายสิทธิ์นำเสนอนะคะ เป็นความฮักความแพงของสองเอื้อยน้องค่ะ แล้วก็ทางด้านน้องฮักแพงเองนะคะ ก็ออกมาขอบคุณไปทางพ่อโจนะคะ ที่ให้มีโอกาสให้อีหลาได้ขึ้นมาเยือนบนเวทีนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ความฮักความแพงของพลังบ้านฮักกะให้การต้อนรับอีหลาเป็นอย่างดีค่ะ มีแต่คอมเมนต์เป็นพลังบวกทั้งนั้นเลย เป็นอะไรที่น่ารักมากๆสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ กับการมาเยือนของน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ เป็นความฮักความแพงของทั้งสองคนนะคะบ่ว่าสิเป็นพี่อุ๋งอิ๋งหรือว่าน้องฮักแพงเอง FC ที่เข้าไปให้กำลังแรงใจกับมากล้นพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทางด้านยายสิทธิ์กะออกมานำเรื่องราวของน้องฮักแพงวรัญญาพรกับพี่อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเข้ามาให้พี่น้องได้แฟนคลับ FC นะคะได้ติดตามนะคะ สนับสนุนศิลปินทั้งสองคนทั้งสองวงนะคะ ไปนำกันหลาย ๆ ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ